เออ
กุ้งหลายสำนัก
ต้องมาขึ้นวันนี้เฮ้ย
กุ้งหลายสำนักถอย
กุ้งกระไรอุ้ยจะได้ล่ะ
ผ่อนมา กุ้งกับย่างหลาย
โอ้ยแดงจึงคืง หลังจากเอาลุยลานออกแล้วพี่น้อง
เออ
ปาดหมานคัก
มันหอดหมูมันหอดกุ้งลัง
โอ้ยตัวนี้ก็ปั่นเฮ้ยแต่พ่อใหญ่นี่เฮ็ดจะได้จังแบบพุ่งออกคักอะเถอะ
โอ้ย แตก นั่นเทียบอุ้ย
โอ้ย เออเก่าบ่คักเลยโอ้ เจ้าของหอยออกก่อน มาทางไหนโอ้ขึ้นมาทางเทิงไหมล่ะมาทางไหนก่อนล่ะปี๊บ
มาแล้วย่อมา
หลังสุดท้ายก็ยังหมานคักอุ้ยเต็มดางค่ะ
เตะมันหนัก
เออเปียกนะ ปี๊บหลังนี่ ปูด
หลังเดียวคุ้มเลย
มีการมีไผยอมแพ้ไผเลย
นี่หลังเดียว
เออ
คุ้มเจอเอาคู่มานี่
มันคักอีหลี พี่น้อง
เออยำสามหลังเลย
ตีกันถึง ย่อกันถึง คักเลยพี่น้อง เออ เอ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี FC ใหม่ FC เก่า สวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเด้อค่ะ พาพี่น้องลงหวยลงห้องคือเก่าค่ะ
สวัสดีครับ
หาใส่กุ้งเนาะ
มาหมอกเก้า
หมานบ่หมานซ้ำหมายเก่า ตามไปลุ้นไปชมกันค่ะ
ไหน
หลังแหลกเขาแต่ป่า
นี่ ป่า กุ้งให้หน่อย โอ้ได้กุ้งอยู่
แต่อยู่ตัวนั้นอุ้ย
ได้กุ้งอยู่เออ
แนมใกล้ๆว่าแต่บ่มี โอ้ก็ได้หลายอยู่ตัวละปันใหญ่อยู่ตัวละนี่
นั่นได้กุ้ง ว่าแต่ได้ป่า ตาลายบ่
จักแล้ว แหกมันแหลกของเฮาค่ะนี่ พอได้อยู่ นั่นกุ้งตัวหนึ่ง
มันน้อยเอ้า โอ้ได้อยู่ พี่กุ้ง
สั่นมาอยู่ข้างกลาง หาแน่อยู่ค่ะนี่ ว่าหลังแหลกหลังสองกะ
เจ็ดสี่แล้ว
พอสำนีละ <laughs> ก็ค่อยดูหลังต่อไปนะคะพี่น้อง
เมียเก่านะ บ่หลัง
โอ้เขาอยู่เขาแต่ป่า
โอ้เขากุ้ง
กุ้งน้ำน่ะ
กุ้งป้าบ่มี
ผมมีจะได้มีอยู่สองสามตัวขาว โอ้ยหยุมเดียวหนึ่ง
มันทายมาได้จังหวะพอดี กุ้งเสียบเลยตัวนี้ โอ้
โอ้
กุ้งหลายมีหอดเตา
เต่าอีกล่ะ
เตาหน่อย
บาดนี้เริ่มมาหลายแล้วค่ะ ยับมานะ
เอาเตาออกก่อนเนี่ย หลายบ่
หลายอยู่แล้วเต็นยองยอง อยู่ไก่บ้านเพิ่นพี่น้องโอ้ยมันหมาเลยค่ะ
โอ้ ย นี่
นี่สุดยอดเลย ค่ะพี่น้อง
เพิ่นมาเปิดเพลงหยังแต่เช้าเถอะเนาะมึง
ผู้ใหญ่บ้านกำลังจะประกาศ
ปาด
เหลือมมาแล้วกุ้งตัวงามงามพี่น้อง
นี่ เริ่มแล้วนะเมื่อวานก็ซองหลังเหล็ก จังซี่เลย
พี่น้องคะ เสียงอะโหลเพิ่นเปิดแต่เช้าๆเลย
แต่ป้าบ่ค่อยเห็นเลยมื้อนี้
ป้าบ่ค่อยเข้าโอ้นั่น
มีแต่กุ้ง
มีแต่กุ้งเลยค่ะ
เฮ้ย
ตัวนั้นยังแต่บ่มี <laughs> โอ้ตัวนี้หมานอยู่
นี่
เต้นดองดองอยู่
สงสัยตัวนั้นบ่มีเหยื่อ เต้นออกเลยนั่น สองตู้ ครับก็ขอสวัสดีเนาะครับ ในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ 25 มีนาคม 100 บาท ครอบครัวของนางบุญมาดวงแสง 100 บาท มีอยู่นั่นเห็นบ่อนอยู่
มีบ่
มี
มีหน่อย
ตั้งนี้หยุมหนึ่งพี่น้อง
เร็ดเร็ด นี่ โอ้ยมาทางผีมันเข่า ใส่บ่หอด
ใส่บ่หอดจักเทื่อ เอาอีกเลย โอ้ย
<laughs> นี่ โอ
โอ้้
แต่เขาสีไข่อยู่
เออ
เจ็บ
เอ๊ะ
สีแค่นี้ โอ้ยตัวนี้ คาดว่า จะจังๆนะ โอ้ยมาขวานอยู่
โอ้ มาเข่าอยู่ทางพี่ค่ะพี่น้อง โอ้เพลงกับพ่อเพลงเนาะ
เงี้ย
ฮิบ สีไข่แน่
ตบลงก็ โอ้
โอ้ มาทางผีคือจังติดแน่ค่ะพี่น้อง
เงียน หนามันเลิกว่าทาง นะหนามันเลิกมันบนหาอยู่นะ
เอ้ยมือได้สิปิดเนาะ
เดี๋ยว
เสาประกาศกับปิดกับปิดเถอะ
<laughs> โอ้ยเท่าไปแต่ หลาบแต่ตะก่อย เนาะ
เท่ามันหยาบสิเลยนะ
เมียนเขาไปต้มอีกเลย
เออเป็นปั่นอยู่พี่น้อง
โอ้
นี่ เออหลังแรกของค่อย ด
กุ้งีกุ้งกุ้งกุ้ง
เบอร์กุ้งเสียบได้หมูเต็มอันเนี้ย ของแท้ นี่ พี่น้อง
นี่
มันไปกับเสียงเพลงครอครอ
เมียน
เออนั่นพูดปิดแล้ว
มีแห้งแน่ ย่านแต่ลิขสิทธิ์ อืมอืม อืม อืม
ปุ่นมันหล่นลงไปปุ่น
มา
ไอ้พี่น้อง บักลุยลายเขาหมู่
ปล่อยเพิ่นออกมา
ว้าย โตบอกไงหนึ่ง
อืมอืมเออเออ
เออ
เออ
ราคาเนียมดี เอ้ย
กุ้งหลายสำนะ
ต้มเมื่อคืนวันนี้เฮ้ย
กุ้งหลายสำนะถอย
กุ้งกะไรอุ้ยจะได้ล่ะ
มาก่อนมา กุ้งกับบางอย่างหลาย
โอ้ยแดงคืง
มาใหม่
หลังจากเอาลุยลานออกแล้วพี่น้อง ปาดหมานคัก
หมานหดงูหมานหดกุ้งลังนี่
โอ้ยตัวนี้ไปปั่นเนี่ยเอ้ย้แต่พ่อใหญ่นี่เฮ็ดจะได้จังไงฟงออกคักเอาเถอะ
โอ ย แตก เงินเหียบอุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
<laughs> ก็ลัดอันนี้น้ำกับบ่ทาน
มันขาด
โอ้ ปาดมื้อนี้กรรณิกาคือหมานตั้งแต่หลังแหลกหอด หลังสุดท้ายบ่น้อ
มึงกุ้งมันเลียน กุ้งมันเลียน
เอ้ยเจ้ย
พี่
โอ้ <laughs> เออ คักบ่นี่
ตัวใหญ่อีกด้วย
กุ้งก็โตงามงามพี่น้องเป็นตาสะอ่อนค่ะแก สุดยอดสุดยอดค่ะ มา โอ้สมัยสองเขาก็ยังหมานอยู่เด้อค่ะพี่น้องนี่
แมน
โอ้ ซ้ำมองเก่า
แต่มอง ไม้เก่ามองไม้สองทีละ
ไม้ใหม่ซ้ำอีกรอบนึง ซ้ำรอบสอง จะสิบอกจะได้ด้วย
กุ้งจอมขาดหลายพี่น้องต้องใส่ซูมือครับ แต่ป้ากับพ่อได้อยู่ไปสอนมาอยู่
ป้าได้หลายอยู่ค่ะ แต่ว่ากุ้งนี้ คันแม่นเขาจังสี่สู้มือกับจังได้ก็ได้ทุกคนค่ะ
รอหน่อยนะ
รอหน่อยเด้อพี่น้อง บางสวิตหลงยามหมู่หนึ่ง
โอ้มุมนั้นเอาไว้มันเข่าหลายๆ
เลี้ยวไปละโคโลอยู่
โอ้ยบ่เข่าดอกตัวนี้
บ่ย่างเอ้ย
เต่าใหญ่ตัวเดียวนี่เอง
เต่ากะใหญ่ เออ
มาพี่ลูกมาพี่ กุ้งกระไร ตัวเดิมๆนี่แหละ
เล็บมันยาวๆเด้อเต่า
เอามา มือคนกันใหญ่
โอ้ย
เอ้ย ปิดเพลงละ
เอาออก
ไปแม่
หมานอยู่ค่ะถึงสิมีเตานั่นตัวหนึ่งยิบออกเลยเนี่ย
อู้ มันเรียนตัวเดียว
หยังเรียนตัวเดียว
กุ้ง นี่วะ
ปูด
นี่
<laughs> นี่แหละของแท้
นั่นมาอีกแล้วรอบนึงนี่
ขนาดข่อยใส่ทีเลยนี่
กุ้งมันมาทางพี่มันทางปุ่นมันหยานคุ้ย
จัง
ลงเล่นน้ำหลาย
นะ
เนียน
<laughs>
หยานมาติ่งมันเนาะ
นี่พี่น้อง
หวานเจี๊ยบ
<laughs> โอ้ย ทางกลาง ลงไป
หัวเสียบ
เงี้ยหัวเสียบ
ป้า หัวเสียบมุง
เอาลงลึกเด่น นี่
ยังหมาน
มาแล้วเนาะเต้นอยู่แต๊ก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  เต้นทั้งคนไทยโอ้
หัว
เต้น <laughs> เต้นทั้งคนย่ามมาสนุก
อุ้ยเหยียบมา อู้
เออ
ไหว
ปาด
ไหวสั่งหมุ่งมา
ของกรรณิกาคือจังหมานสุหลังแถบาดนี่ คัก
ทางคุณมันเข่าดุดิมื้อนี้
เอ้ย
เมื่อวานมันเข่าหลายโพดทั้งนั้น ไปเลยเข้าไปมันหลุดปอง
เออ เห็น
ให้ลงทำไมไม่ลง
พี่นก เลขสามหลังสี่หลังค่ะสี่หลังก็หลังเบาสวิตหลงยาม
เฮ้ย
พุ่นดิของเจ้าของข่อยเลยอีสาม นี
อือ่ อุ้ยออก อันนึง
ของฉันคือหมานแท้ <laughs> กุ้งเบิ่งพี่น้องหมานอย่างจังอีกแล้วค่ะ นี่
จำมือวาดนะเด้อเฮียสีเฮียเด้อนะเสียไปนั่น
คัก คักอีหลี
ที่ขวม
บ่ทันซ้ำหมู่บ้าน เหลืออีกสี่หลังลุ้นกัน
เมื่อวานป่ามัน
ปลามันหลาย
หลายนำ
แต่มื้อนี้ส่วนมากเป็นกุ้ง เออ กุ้งรอบนี้ตัวใสค่ะแบบ คันเฮาไปเฮ็ดนี่ส้มงามขนาดเนาะ
สีเหลืองงาม
สีแดงส้ม
สีออกสมเหลือง
ส้มแดงงามคักเลยพี่น้อง
แดง
บ่ขาว
ยัด บังเลย
รู้สึกว่าสิมีปลาติดอยู่
ว้าว ติดหลายอยู่เด้อ
โอ้
ไห้
บักหอยเขา มันบ่เข้าเนาะสี่หูนี่แหม่
เมียน
ขนาดเหยื่อใหม่อุ้ยเข้าแต่ป่า มันก็เข้าอยู่นั่น แต่มันมีแต่ป่า
น้อย บ่เคยหลายพอเถือดอกหลัง
หลังเก็บได้นี่บ่เคยเข้าหลายพอเถื่อ เอาออกก็บ่คือหมูเลยแต่ก็ได้ปลาอยู่ค่ะน้อยๆพอตื่มกัน
นั่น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 
บ่เคยได้ซ้ำหมู่พอเทื่อ หลังสุดท้ายของค่อย คือไหม
มีสิ
โอ้ โห สุดยอด <laughs> ฮ่า ไปใส่ถามแน่
เอาแหละเนาะ
<laughs> เมื่อคืนลงไปใส่หลังแหลกเลยนี่ โอ้มื้อนี้ทางกรรณิการู้สึกว่าจะหมานคัก
สี่เป่า ถ้าสี่เป่า เป็นคนสี่เป่าเลย
ปลากระเดิดเขาเด้ตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวมือแรงนี่ไง
ง่ายง่ายไม้อีกค่ะตัวนี้ก็พักไว้ก่อนแล้วเฮาค่อยมาใหม่
ไม้ ก่อน มีคนหาดอก
พักไว้สีด้นๆเนี่ย เอามือออกสิ นี่ โอ้ยอย่าหลงหลังหลงเจ้าเด้อ
โอ้หลังนั้นที่จมขึ้นมาละหลังหลง
มันหลายโพดบ่
แม่น
ไป ป่าปีนออกเอ้า ใส่สุมือกับมันสุมืออยู่ค่ะพี่น้องนี่
ปากมันหน่อย
คักเลยโอ้ยโยโยโยปลาเต้นออก ปลากระเดือดเอาออกยากเนาะเพราะว่าอันตุ่มเฮามันหูมันน้อย
โอ้ขีบน้ำขีบหลัง
เอาขึ้นมาจะได้จังมันบ่ขึ้น ขึ้นไปตั้งผุนเลย เออเขาบ่คักเลยโอ้ จกบ่หอยออกก่อน
ย่อบ่คือ
มาทางใน
ย่อบ่
โอ้ขึ้นมาทางเทิงไหมล่ะมาทางไหนเพิ่นวะ ปี๊บ
ว่าแล้วสิย่อบ่คือ
หลังสุดท้ายก็ยังหมานคักอุ้ยเต็มด่างค่ะ
แบกก่อนมันหนัก
เออแบกมา ปี๊บหลังนี่
<laughs>
ปูด
หลังเดียวคุ้มเลย
บ่มีการมีไผยอมแพ้ไผเลย
นี่ หลังเดียว
เออ
คุ้มจ้าเอาคู่มานี่
มันคักอีหลี พี่น้อง
ทำยามสามหลังเดิน
ตีขึ้นเทิงมึง ย่อขึ้นเทิง คักเลยพี่น้อง ฮ่าฮ่า มา โอ้ปั่นนี่
อือ
เออ เอ๊ะ โอ้ความหมานของเฮา
ได้มือแล้วก็ปุกครับ
ยัง
<laughs>
กับบ่แพ้หมู่บ้านเนาะ
ว่านั่น แมน
ก็สิแพ้น้อยๆ
แพ้แต่ป่ากุ้งบ่แพ้เด้อมื้อนี้ กุ้งเข้าหลายอยู่
ความหมานของเฮายัง คงที่ค่ะเดี๋ยวไปเทสรุปอยู่เฮือนอีกคือเก่าล่ะค่ะพี่น้องเนาะ จังมันบ่เต้นก็สิซาวอยู่นี่ก็เต้นสวดๆออกหมดล่ะค่ะ ไปเมื่อบ้านเฮาค่ะ เอาสวิตเก็บตัวเสียบหมูก่อน ความมัน เออ
คักเลย คักเลยครับ
มื้อใดกะหมานค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ยิ่ง
ใส่ 3 ทุ่มกะหมาน
เมื่อคืนนี่ไปใส่อยู่ 3 ทุ่ม
มื้อก่อน 2 ทุ่ม
นี่สำหรับคลิปนี้เด้อค่ะ สวยๆ งามๆ เลยกุ้งของเฮาเบิ่ง
กุ้งสด
ปลาปลายเนาะ
กุ้งจ่อมเป็นตากินอยู่แล้วครับ
ตัวงามๆ เป็นตาสะออน ไตงมๆ เลยพี่น้อง
เออ งมๆ นะ
ไตงมๆ สำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง เอาไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม โอ้ย เศร้าให้เนี่ย ลาไปก่อนเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เด็กๆ สวัสดีครับ เฮ้ย โอ้ย สวัสดีบ่คือหมู่
เลยเด้
โอ้ย สวัสดีบ่คือหมู่นะคนนี้
สวัสดีครับ ไปวะ
สวัสดีส่ายหัว